ช่วงเดือนธันวาแล้ว
ค่ะใหม่
มาไปบ้าน
มันไม่เข้าประมาณ
ใช่แล้วน้องน้องน้องใช่แล้วแม่ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีจ้า สวัสดีนะ
มาเยี่ยมครับให้กำลังใจนะครับ
ว่าอยากกินเบ็ดโคนก็ไปนะ
มากินไหม เห็ดโคนกินไม่ได้กินกลาง
อ๋อ
เดี๋ยวรับคนกล้องนี้ด้วยนะคะ
แต่นี่
ให้กำลังใจนะครับ
ได้ ได้เลยยังอ่ะ
ได้แล้ว สบายดีนะ
สบายดี
อย่างเลยกี่ทีไหนวะ
สองสามที่ได้ไหมสองที่
3 4ค่ะ4หลัง
ใช่แล้วน้องน้องน้องใช่แล้วแม่ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีจ้า สวัสดีนะ
มาเยี่ยมครับให้กำลังใจนะครับ
ว่าอยากกินเบ็ดโคนก็ไปนะ
มากินไหม เห็ดโคนกินไม่ได้กินกลาง
อ๋อ
เดี๋ยวรับคนกล้องนี้ด้วยนะคะ
แต่นี่
ให้กำลังใจนะครับ
ได้ ได้เลยยังอ่ะ
ได้แล้ว สบายดีนะ
อย่างเลยกี่ทีไหนวะ
สองสามที่ได้ไหมสองที่
3 4ค่ะ4หลัง
ระวังนะครับระวังครับผม ระวังหมาระวังหมา
น้องดูหมาให้ด้วยค่ะ
แปลก
ไม่กัดเจ้าของ หมาไม่เคยกัดเจ้าของ
หมาไม่เป็น
แล้วมันอยู่เป็นเพื่อน
สวัสดีครับ น้องปอนบ้านครับเป็นให้กำลังใจครับ
สอซ่อชุมพรนะคะคุณยาย อันนี้เป็นทีมจากอบจแล้วก็ทางสส
ครับผม
เดี๋ยวเตะแพรวที่มันยืนบังอยู่ด้วย
โอเคค่ะ
ไปได้เลย
หนึ่งสอง ตรงนี้ได้นะคะ หนึ่งสองค่ะ
เป็น
แม่แม่แม่
เออ
ก็ให้เห็น เป็นตองที่ เอาเจ้าหมอเจเดียนะ
มองกล้องครับ
ปั๊มก็ไปให้เทียนแน่เลย ก็เก็บไปให้เทียนนะ
ไม่ได้เรียนไปประชุมเรื่องยาเสพติด
อ๋อ นั่งถ่ายรูปเลย
เราต้องอยู่ฝั่งนี้ นั่งเดี๋ยวไหม
จะไปก็ไปด้วยกันหมด
นั่ง โอเค
อ๋อสำเนา บัตร
ครับ
บัตรประชาชน
เป็นกำลังใจนะ ตรงนี้เลยเหรอ
ป้ายน้องขึ้นรถไปแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตรงนู้นก็ได้บ้านมันอีกเลยหลังนึงใช่ไหมเดี๋ยวไปอีกหลังนึงก็ได้
ที่ พักคุณชลา
อันที่บ้านเราคุณชลา
ข่าวพอดีที่
ไม่เลยเดี๋ยวผม
เอ๊ะกระเด็น
กล้อง
เป็นกำลังใจครับคุณยาย
เตรียมไว้แล้วค่ะเตรียมไว้แล้วค่ะเตรียมไว้แล้วค่ะจ้ะ โทรหาเมื่อคืนแล้ว
น้องแพรนี่เป็นนั่นนี่
ตัวอะไรได้
แบบนี้ยิงไม่เข้าแล้วเอาเขี้ยวมาแขวน
รอด้วยเจ้าบอกว่ารอด้วยนะ
เห็นหมาด้วยนะ
ไปกระโดดอย่างเดียวเลยดูดูดูขึ้นรถค่ะ
กันดานเลย
เดินไปเดินไป